คน พาเด็กๆมาวิ่งเล่นนะจ๊ะทุกคน อ้าวนู่น มีเด็กหนึ่งตัวมีเด็กหนึ่งคน มีหมาสองตัว พี่มาเร็ว พี่โอ้โหสนุกกันใหญ่ สนุกกันใหญ่เลยจ้ะทุกคน พี่ดอนทำไร พี่ดอนเอ้ย สนุกกันใหญ่เลยได้มาเขาขุดมันแล้วนะจ๊ะทุกคน เขาขุดมันแล้วทีนี้ก็ ดินมันก็ซุย ก็เลยพาหมากับคนออกมาวิ่งเล่น <laughs> นู่นนะตากแดดไปแล้ว นู่นค่ะเดี๋ยวให้ โน่นช่องตัว ช่องตัวพี่น้องวิ่งเล่นกันใหญ่เลย ช่องตัวพี่น้องวิ่งเล่นกันใหญ่เลยมีความสุขมาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้าทุกคนมาแล้วจ้า โอ้โหเป็นไงเหนื่อยไหมล่ะลูก เหนื่อยสิ เหนื่อยเลยสิเหนื่อยเลยสิโอ้โหพี่ดอนโอ้ยพี่ดอนโอ้ย เหนื่อยไหมล่ะ วิ่งจนเหนื่อยเลย วิ่งจนเหนื่อยวิ่งจนหอบเลย เหรอ เป็นไงพี่ดอนสนุกไหมล่ะ